วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวหาดทราย แล้วก็หาดสวยที่ภูเก็ตนะคะ ที่เที่ยวภูเก็ตทะเลสวยหน้าร้อนค่ะ วันนี้มาถึงภูเก็ตแล้วนะคะ เป็นที่แรกนะคะที่จะพาเพื่อนๆเที่ยวด้วยหาดทรายสวยยอดฮิตเลยค่ะ ถ้าจะพูดถึงทะเลภูเก็ต ใครๆก็ต้องนึกถึงหาดป่าตองนะคะ นี่คือหาดป่าตองค่ะ เป็นชายหาดที่มีหาดทรายขาวละเอียดเลยนะคะ เม็ดเล็กๆขาวสวยมากๆเลยค่ะ ลักษณะโค้งเว้าคล้ายกับรูปพระจันทร์นะคะ มีความยาวถึง 9 กิโลเมตรเลยค่ะ เนื่องจากมีต้นไม้ มีหาดแล้วก็ภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ ท้ายหาดก็จะมีภูเขาตั้งอยู่บังคลื่นลมเอาไว้ค่ะทำให้ที่นี่ไม่มีคลื่นลมแรงมากเกินไปนะคะ จึงเหมาะกับการเล่นน้ำชิลๆเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีกิจกรรมทางน้ำหลากหลาย ทั้งวินด์เซิร์ฟ พาราเซล เจ็ตสกี เรือกล้วยนะคะ สามารถมันกันได้สุดๆเลยค่ะ ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะ ที่สำคัญถ้าใครชอบความบันเทิงแสงสียามค่ำคืน ที่นี่ก็มีอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ที่จะสนุกที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดค่ะ นี่คือถนนบางลานะคะ เป็น walking street นะคะ ฝรั่งมาเยอะมากเลยค่ะ มาเที่ยวที่นี่นะคะ มีเธคและบาร์ ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่นี่ค่ะ ถนนบางลาที่เที่ยวห้ามพลาดในจังหวัดภูเก็ตค่ะ เพื่อนๆมาถึงภูเก็ตแล้วต้องมาที่นี่นะคะ ถนนบางลาค่ะ walking street ค่ะ ทะเลภูเก็ตเกาะไหนเด็ดบ้างนะคะ ก็เช็คข้อมูลให้ดีก่อนมาเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวทะเลไม่หนีร้อนก็หนีรักใช่ไหมคะวลีที่ฮิตติดหูของใครหลายๆคนเลยค่ะ ทะเลเป็นที่ที่ผู้คนมักมาหาความสุข แล้วก็เอาความทุกข์มาทิ้งทะเล เสียงคลื่นกระทบฝั่ง มองดูสีน้ำทะเลสีฟ้าคราม มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ที่นี่หาดป่าตองค่ะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ มีภูเขาล้อมรอบ เนี่ยค่ะ ล้อมรอบบริเวณหาดป่าตองเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ อากาศตอนนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ เวลานี้ประมาณ 10 โมงเช้าเองนะคะ ดิฉันมาเดินออกกำลังกายค่ะ แล้วก็มาเดินเล่นชายหาดด้วยนะคะ ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ คนไทยนะคะไม่กล้าที่จะอาบแดดเพราะว่ามันร้อนมากนะคะ และดิฉันก็กลัวมากๆเลยค่ะ แดดร้อนจัดมาก แต่ฝรั่งชอบมากๆเลยนะคะ เพราะเขาชอบผิวสีแทนค่ะ อยากมีผิวสีแทนเหมือนคนไทยนะคะ นั่งอาบแดดกันนอนอาบแดดกันค่ะนี่ค่ะ เขามีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้เดินตากแดดนะคะ แดดที่ประเทศไทย อากาศก็ดีมากๆด้วยถึงอากาศจะร้อนแต่ก็อากาศดีมากๆค่ะ ที่นี่เป็นที่อาบแดดนะคะ สามารถนอนอาบแดดได้ ค่าเช่า 100 บาทค่ะ ฝรั่งก็รักที่จะมาประเทศไทย และมีความสุขที่ได้มาเที่ยวประเทศไทย ส่วนคนไทยก็มีความสุขที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เพื่อนๆก็ชอบคนละแบบกันนะคะ เราก็มีความสุขในรูปแบบของตัวเองค่ะ ที่ติดกับชายหาดก็จะมีที่ออกกำลังกายฟรีนะคะ ดิฉันก็มาออกกำลังกายที่นี่ค่ะ ถ้ากายวาจาและใจสงบจากกิเลส อยู่ที่ไหนก็สงบค่ะ เห็นไหมคะ มีคนมานั่งสมาธิที่ริมหาดมีความสุขมากๆค่ะ ว้าว สวยงามมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ นกก็มีความสุข เรามาเที่ยวเราก็มีความสุขเช่นกันค่ะ โอ้ เสียงนกร้อง บรรยากาศสุดยอด ที่นี่ที่ภูเก็ตนะคะ ว้าว หาดป่าตองนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ บรรยากาศสุดยอด ลมพัดเย็นสบาย อากาศจะร้อนก็จริง แต่ว่าอากาศเย็นมาก เพราะว่าอยู่ติดชายทะเลนะคะ เดินตรงมาอีกนิดเดียวนะคะ ก็จะเป็นชายหาดป่าตองนะคะ หรือ ที่เรียกว่าป่าตองที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ บรรยากาศสุดยอดค่ะ สวยไหมคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้นั่งนะคะ นั่งเก้าอี้ ริมชายหาดค่าเช่า 100 บาทค่ะ คนละ 100 บาทนะคะ